สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการเปิดท้ายขาย cert รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับตัว cert ต่างๆ ให้เข้าใจถึงแก่นแท้กันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็น EP ที่ 8 แล้ว ตัว cert ที่เราจะมานำเสนอในวันนี้นั่นก็คือตัว cert CompTIA CySA+ นั่นเองค่ะ และผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับตัว cert ตัวนี้นะคะ นั่นก็คืออาจารย์สนั่น Certified Instructor จากทาง CompTIA นั่นเองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สนั่นนะครับ วันนี้มาพบกันในเนื้อหาของตัว CompTIA Cyber Security Analyst Plus หรือว่าตัวย่อเราเรียกสั้นๆว่า CompTIA CySA Plus นั่นเอง CompTIA CySA Plus เนี่ยปัจจุบันนะครับ Exam Code จะเป็นรหัส CS0-002 แต่ถ้าเราสังเกตในหน้าเว็บนะครับ ในหน้าเว็บเนี่ยปัจจุบันเขาจะ มีรหัสพ่วงท้ายมาเป็นว่า and CS0-003 ซึ่งพอมาดูแล้วนะครับ มาดูตรงข้างล่างเนี่ยนะครับ exam detail CS0-003 ตอนนี้ยังไม่ออกนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคุยกันในวันนี้เราจะคุยในเวอร์ชันของเวอร์ชันปัจจุบันก็คือเป็น 0.2 ก่อนนะครับย้อนไปดูนิดนึงนะครับว่า CySA Plus เนี่ยพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าเราสังเกตจากตัวไอคอนของมันเนี่ยเป็นรูปแว่นขยาย ซึ่งแว่นขยายนี้ก็จะสื่อเสมือนกับว่าการตรวจจับนั่นเองนะครับ การตรวจจับก็คือคนที่ทำงานทางด้าน Cyber Security ที่เป็นฝ่ายตรวจสอบฝ่ายตรวจจับ หรือว่าเป็นฝ่ายที่ป้องกัน ผมให้ดูตัว Pathway อีกครั้งนะครับ ตัว Pathway เนี่ยเราสังเกตว่าพอเราผ่านจาก Security Plus ซึ่งเป็นพื้นฐานของ Cyber Security ทั้งหมดแล้วเนี่ยมันออกมาแยกเป็น 2 ฝั่ง ด้านบนจะเป็น CompTIA Pentest Plus ส่วน CySA Plus เนี่ยจะอยู่ด้านล่าง ที่เขาแบ่งเป็น 2 สายแล้วอยู่ในเลเวลเดียวกันเนี่ยก็คือว่าฝั่ง Pentest Plus เนี่ยเป็นฝั่งที่เชิงรุกหรือฝั่ง Offense ก็คือโจมตี ทดสอบเจาะระบบด้วยการทดลองโจมตี แต่ว่าฝั่ง Cyber Security Analyst Plus หรือ CySA Plus เนี่ยก็จะเป็นฝั่งตรงกันข้ามก็คือเป็นฝั่งป้องกัน หรือเป็นฝั่ง Defense นะครับตั้งรับนั่นเองเป็นฝั่งตั้งรับ เพราะฉะนั้นความสามารถของ Cyber Security Analyst Plus เนี่ยก็ต้องมีความสามารถในเชิงของการป้องกันตั้งรับตรวจจับภัยคุกคามต่างๆ ที่มันเข้ามาในตัวระบบในองค์กรของเรานะครับแล้วค่อยต่อขยายไปฝั่งของผู้บริหารทางด้าน Security ก็คือเรื่องของ CISSP Plus เพราะฉะนั้น position ของ CySA ก็จะอยู่ตรงนี้ ใครบ้างที่เหมาะจะเรียนรู้แล้วก็สอบตัว CySA Plus บ้างนะในหน้าเว็บนี่มีบอกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นทุกๆ cert ของ CompTIA เนี่ยเขาบอกว่าสายงานที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นพวกนักวิเคราะห์นะครับเรื่องความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์หรือว่า Security Analyst อันที่ 2 เป็นเรื่อง Threat Intelligence Analyst ก็คือคนที่หาข้อมูลข่าวสารนะครับเรื่องของตัวภัยคุกคามต่างๆ การวิเคราะห์การโจมตีประเภทต่างๆ แล้วก็ทำขึ้นเป็นฐานข้อมูลเป็น Database พวกภัยคุกคาม Security Engineer อันนี้กรณีที่ว่าอยู่สายงาน Security แล้วอยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเป็นสายป้องกันเป็นสาย Monitor นะครับตรวจจับ รวมไปถึง Application Security Analyst ทำไมถึงพูดถึงตรงนี้ เพราะว่าคนที่ทำเรื่องของตัว คนที่สอบเรื่องของ CySA เนี่ยนะครับจะยุ่งเกี่ยวกับทุกเลเวลทุก layer เลยนะครับของตัวองค์กรของเรารวมไปถึงแอปพลิเคชัน ซึ่งแน่นอนว่า Incident Response ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในกระบวนการของคนอยู่สายป้องกันสาย CySA+ Compliance Analyst ก็คือการนักวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนที่ทำระบบ Cyber Security ระบบป้องกันเนี่ยทำยังไงให้มัน comply ตามมาตรฐาน ตามกฎระเบียบ เป็นไปตามกฎระเบียบ เป็นไปตามกฎหมายที่เราต้องปฏิบัติตาม แล้วก็รวมถึงพวก Threat Hunter นักไล่ล่าพวกภัยคุกคามที่เกิดขึ้น ตามดูว่าในระบบในองค์กรของเราเนี่ยมีพวกภัยคุกคามไปซ่อนตัวไปเกิดขึ้นอยู่ตรงไหนบ้าง ซึ่งตำแหน่งงานต่างๆ เหล่านี้นี่แหละที่เหมาะสมกับจะมาสอบเรื่องของ Cyber Security Analyst Plus จริง ๆ แล้วรวมไปถึงคนสายงานไซเบอร์อื่น ๆ ที่ต้องการขยายความรู้ของตัวเองในด้านนี้ด้วย ซึ่งคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าในเนื้อหาสาระของโดเมนต่างๆ ทั้ง 5 โดเมนของ Cyber Security Analyst Plus หรือ CySA Plus มีอะไรบ้าง ให้ดูตัวโดเมน 5 โดเมนก็จะพูดถึง Threat and Vulnerability Management ก็คือการบริหารจัดการพวกช่องโหว่ภัยคุกคามต่างๆ แน่นอนเราสายป้องกันเราก็ต้องรู้ก่อนนะครับ รู้ก่อนล่วงหน้าว่าตัวเรามีช่องโหว่อะไร มีภัยคุกคาม มี threat อะไรเกิดขึ้นบ้างในระบบเรา เพื่อที่เราจะหยุดมันนะครับ แล้วก็ข้อที่ 2 โดเมนที่ 2 นะครับ เรื่องของ Software Security แล้วก็ตัว System Security ซึ่งอันนี้ก็เป็น environment ของเรานั่นเองที่เราต้องดูแล เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักนะตัวระบบแล้วก็ตัวซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมที่เราใช้ในองค์กรของเรา อันที่ 3 เป็นเรื่องของ Security Operation อันนี้จะขยายความไปถึงเรื่องของพวกศูนย์ SOC ต่างๆนะครับ แล้วก็เรื่องของการ Monitor จะเกี่ยวข้องกับ SOC Operation เรื่อง Incident Response แล้วก็โดเมนที่ 5 เป็นเรื่องของ Compliance and Assessment ก็คือการที่เรามีมาตรฐานแล้วเราจะประเมินได้ไงว่าเราผ่านหรือไม่ผ่านมาตรฐาน เราไปขยายความดูแต่ละโดเมนนะครับ ในโดเมนที่ 1 เรื่อง Threat and Vulnerability Management เนี่ยเขาก็จะพูดถึงว่าเราต้องเข้าใจถึงความสำคัญของ Threat Data and Threat Intelligence ความหมายก็คือพวก pattern ในการโจมตีต่างๆ พวกข่าวสาร พวกฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ pattern การโจมตีเนี่ยเราต้องรู้นะครับว่าเราจะไปเอาที่ไหน แล้วเราก็ไปอ้างอิง resource ตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็น Open Source หรือว่าเป็น Closed Source ต่างๆนะครับ เรื่องของ Confidential Level เรื่องของ Indicator Management นะครับ อย่างเช่นการโจมตีเกิดขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตได้ยังไง เห็น indicator ที่อยู่ในระบบเราได้ยังไง การแบ่งประเภทของ threat นะครับเป็น known threat กับ unknown threat มีความแตกต่างกัน zero day เป็นยังไงนะครับ ตัว advanced persistent threat หรือว่าตัว APT Threat Actor นะครับ Threat Actor ประเภทต่างๆ เป็น Nation State Nation State Sponsor นะครับ ตัว Hacktivist ตัว Organized Crime ตัว Insider Threat นะครับ ต้องแยกแยะให้ออก มีความต่าง มีลักษณะพฤติกรรมต่างกัน Intelligence Cycle ก็คือหน่วยของข่าวกรองต่างๆ ที่วงจรนะวงจรชีวิตของตัวข่าวกรอง พวก Threat Intelligence ต่างๆ มันมีตั้งแต่ตอนที่เรากำหนด requirement นะครับ เราเก็บข้อมูล เราเอามาวิเคราะห์นะครับ แล้วก็เอามาประเมิน แล้วก็ทำ feedback นะครับ ดูว่า intelligence ที่ใช้ได้เนี่ยมันอัปเดตหรือเปล่านะ มีตัวภัยคุกคามหรือ threat ประเภทใหม่ๆ เกิดขึ้นไหม Commodity malware ก็คือ malware ที่ทุกคนมีสิทธิ์โดนนะครับ การทำ information sharing ระหว่างอุตสาหกรรมต่างๆนะครับ อย่างแบงค์เนี่ยแบงค์หลาย ๆ ที่ก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเรื่องของ Threat Data Threat Intelligence กัน part ที่2นะครับเป็นเรื่องของการเอา Threat Intelligence มาใช้ในองค์กรนะมาใช้ในเรื่องของความปลอดภัยในองค์กรก็คือเอา framework มาตรฐานต่าง ๆ อย่างเช่น MITRE ATT&CK นะครับวิธีการในการโจมตีของพวกนักเจาะระบบทั้งหลายนะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำ Threat Research ทำ Threat Modeling ทำยังไงได้บ้าง โจมตีแบบไหน แล้วก็ Attack Surface มีอะไรบ้าง Attack Vector มีอะไรบ้าง ผลกระทบโอกาสที่จะเกิด การแชร์พวก Threat Intelligence กับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง อย่างเช่น กระบวนการหรือว่าฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องก็คือตัว Incident Response ใช้ประโยชน์อะไรจากตัว Threat Intelligence ได้บ้าง พวกที่บริหารจัดการช่องโหว่พวกที่ทำเรื่องของบริหารความเสี่ยง หรือว่าพวกที่เป็นวิศวกรทางด้านความมั่นคงปลอดภัย หรือเป็นนักตรวจจับนักมอนิเตอร์ต่างๆ กิจกรรมในเรื่องของการทำ vulnerability management นะครับเราต้องทำอะไรบ้าง เขาก็จะพูดถึงตั้งแต่การระบุช่องโหว่ การประเมินความถูกต้องของช่องโหว่ที่เจอนะครับ การลดการจัดการกับช่องโหว่ รวมถึงการสแกนในการสแกนช่องโหว่ต่างๆ มีพารามิเตอร์หรือมีตัว criteria อะไรบ้างที่เราจะต้องกำหนดเรื่องการสแกนแบบมี user password หรือไม่มี user password เป็นต้น แล้วก็เรื่องของข้อจำกัดนะครับ inhibitor to remediation หมายความว่าถ้าเราจะไปจัดการกับช่องโหว่เนี่ยมันจะมีอะไรเป็นอุปสรรคบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสัญญาต่างๆ ที่เราอาจจะทำไม่ได้ เพราะว่าจะไปละเมิดสัญญา อย่างเช่นพวก SLA นะครับเรื่องของ business process ไปทำให้ business process มันหยุดชะงัก พวกนี้ก็เป็นข้อจำกัดเวลาที่เราจะไปจัดการกับช่องโหว่ ถัดมาเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ output จากตัวเครื่องมือสแกนช่องโหว่เราใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือพวก VA สแกนแล้วมันได้รายงานช่องโหว่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าไอ้ช่องโหว่หรือตัวรายงานต่างๆเนี่ยมันถูกต้องมันมีความเที่ยงตรงแค่ไหน ถูกต้องอย่างไรบ้าง อันนี้จะให้รู้จักพวกเครื่องมือต่างๆ ว่าสแกนออกมาแล้วได้หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็วิเคราะห์ความถูกต้องของมัน เครื่องมือต่างๆ พวกนี้ก็อย่างเช่นพวก VA Scan Nessus VA Scan พวกที่เป็น Open Source อย่าง OpenVAS เป็นต้นนะครับหรือว่าเป็นพวกที่เป็น Vendor Support การสแกนพวก Source Code การทำ Fuzzing เนี่ยพวกนี้เราต้องรู้จักเครื่องมือแล้วก็รู้จักหน้าตาของมัน หน้าตาตัว report ของมันว่ามันบอกอะไรเรา แล้วก็ตัว Threat กับ Vulnerability ที่เกี่ยวข้องกับ Specialized Technology อันนี้หมายถึงพวกระบบที่เป็นระบบเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ระบบ IT ในองค์กรทั่วๆไป อย่างเช่นระบบที่เป็น Internet of Things เนี่ยเป็นระบบ Embedded System เป็นระบบที่เป็นอุตสาหกรรม พวกโดรนอย่างเงี้ยเขามีตัวอย่างเรื่องของโดรนหรือพวก Industrial Control นะครับระบบ SCADA ก็เป็นเรื่องของภัยคุกคามที่เกี่ยวข้องกับระบบที่มันเป็นระบบเฉพาะสำหรับบางอุตสาหกรรมเท่านั้น แล้วก็เรื่องกับ vulnerability ที่เกี่ยวข้องกับกรณีที่เราไปใช้พวก cloud service อันนี้ก็แยกไปกลุ่มของ cloud มีอะไรบ้างครับ โมเดลต่างๆ มีภัยคุกคามแตกต่างกันไหมนะครับ แล้วก็การ deploy แต่ละโมเดลเนี่ยก็มีความเสี่ยงไม่เท่ากัน มีเรื่องของตัวพวก API ที่ไม่ secure รวมถึงเรื่องของการเก็บ log การ monitor log ของผู้ให้บริการ cloud กรณีที่เราไปใช้บริการของเขา ในหัวข้อถัดมาพูดถึงเรื่องของการ implement control เพื่อจะลดความเสี่ยงแล้วก็ลดภัยคุกคามของซอฟต์แวร์ที่มันเกิดจากช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ พวกตระกูลที่เป็นลักษณะของพวก attack ผ่านทางช่องทาง SQL อย่างเงี้ยนะครับ SQL injection การทำพวก extensible markup language attack หรือ XML attack buffer overflow attack การทำ remote code execution attack พวกนี้เป็นช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ทั้งนั้นนะครับ เราจะลดความเสี่ยงช่องโหว่ซอฟต์แวร์ได้อย่างไรบ้าง แล้วก็มีให้พูดถึงช่องโหว่ประเภทต่างๆของซอฟต์แวร์ว่าตรงไหนที่มันเกิดขึ้นได้บ้าง ในโดเมนที่ 2 นะครับ โดเมนที่ 2 เป็นเรื่องของ Software and System Security อันนี้พูดตั้งแต่ Infrastructure เลยนะครับ เพราะว่าตัว System เนี่ยเกี่ยวกับ Infra ในแง่การป้องกันเราก็ต้องดูว่า Infra เราเป็นยังไง เราต้องรู้จัก Infra ของเรานะครับ เราเป็น Cloud หรือเป็น On Premise เราเก็บพวก Asset Management ยังไง เราติด tag มันดีไหมนะครับ เรารู้ไหมว่า Asset เรามีกี่ตัวอะไรบ้าง การทำ Segmentation ในเชิง Physical ในเชิง Virtual Logical ต่างๆ Network Architecture เราเป็นไง มีกระบวนการ Change Management ไหม มีเรื่องของการใช้ Virtualization พวก VDI หรือเปล่า การทำ Containerization การบริหารจัดการเรื่อง Identity แล้วก็ Access Management เรื่องของพวก Cloud Access Security Broker นี่เรามีใช้หรือเปล่านะคือเราต้องรู้จัก System ของเราก่อนว่าเป็นไง แล้วเราถึงจะ apply เรื่องของ Security Solution เข้าไปใน Infra ของเราได้ ในหัวข้อถัดมานอกจาก Infra แล้วก็มาเป็นเรื่องของ Software Best Practice นะครับ การทำซอฟต์แวร์ให้ปลอดภัยนะมีหลักพื้นฐานยังไงบ้าง เริ่มตั้งแต่แพลตฟอร์มเราใช้อะไร แต่ละแพลตฟอร์มต้องจัดการยังไงนะครับ ตั้งแต่ระดับเฟิร์มแวร์ขึ้นมาเลยไหม พวก Embedded System เนี่ยต้องชิปต่างๆ ที่อยู่บนตัวมันนี่ต้องปลอดภัย กระบวนการของ SDLC หรือ Software Development Life Cycle อันนี้ต้องมี Security เข้าไปทุกส่วนนะครับ เขาก็พูดถึงกรณีอย่างเช่น DevSecOps นะครับ Security by Design ตั้งแต่เริ่มต้น การประเมินความเสี่ยงหรือช่องโหว่ของซอฟต์แวร์ทำยังไงได้บ้างนะครับ การทดสอบพวกซอฟต์แวร์อย่างเช่นการทำ UAT การทำ Stress Test พวกนี้ ในนี้ก็จะพูดถึงหมด CISA เนี่ยจะต้องรู้ทุก layer เลยนะครับ ตั้งแต่ Infra ไปจนซอฟต์แวร์ การทำ Secure Coding Best Practice ถึงเราจะไม่ได้โค้ดเองนะครับ แต่เราต้องเข้าใจในเรื่องต่างๆเหล่านี้ แล้วเราสามารถมองมันออกว่ามันมีช่องโหว่ถ้าเกิดเราไม่ได้ทำเรื่องของ Best Practice ต่างๆ พวกนี้ tool ต่างๆ ในการประเมินช่องโหว่ของการพัฒนาซอฟต์แวร์นั่นเอง ตั้งแต่ต้นจนจบ ถัดมาก็เป็นเรื่องฮาร์ดแวร์นะครับ จริงๆ แล้วช่องโหว่เนี่ยมันเกิดจากตัวซอฟต์แวร์นั่นแหละ แต่ว่าฮาร์ดแวร์ที่เราใช้ส่วนใหญ่มันก็จะ embed พวกซอฟต์แวร์อย่างเช่นพวกเฟิร์มแวร์ต่างๆ เข้าไปด้วย พวก BIOS ต่างๆนะครับ UEFI เดี๋ยวนี้ก็พวก BIOS นั่นแหละนะครับ อันนี้พวกนี้มันคือซอฟต์แวร์ซึ่งมันจะต้อง harden มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คนที่เป็น Defense เนี่ยก็จะต้องรู้จักตัวระบบของเราเองว่ามัน embed อุปกรณ์ที่มันน่าเชื่อถือเข้ามาไหม บางทีเดี๋ยวนี้แฮกเกอร์เนี่ยหรือว่า attacker ไม่ได้โจมตีที่ตัว OS แล้วนะครับ โจมตีที่ตัวฮาร์ดแวร์เลยก็มี ใน โดเมนที่ 3 เป็นเรื่อง Security Operation and Monitoring อันนี้เขาพูดถึงตั้งแต่เรื่องของการวิเคราะห์นะครับ Analyze Data นะครับในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ Monitor ทางด้านความปลอดภัย วิธีการวิเคราะห์วิธีการ Analyze เช่นการทำ Heuristic ก็คือเรื่องของการทำ Best Practice นั่นเอง การวิเคราะห์เทรนด์การวิเคราะห์ไปถึงตัวอุปกรณ์ Endpoint พวก malware พวกที่เกี่ยวข้องกับตัว Endpoint Network การวิเคราะห์ไปเรื่องของตัว Network พวก Service ต่างๆที่ผ่าน Network พวก log นะครับที่เราจะต้องมีการรีวิว log อย่างสม่ำเสมอ การ Monitor เนี่ยจะต้อง Monitor พวกนี้เป็น routine นะครับเป็น day to day operation เลยการวิเคราะห์ผลกระทบต่างๆ จากภัยคุกคามที่เกิดขึ้นแล้วมันส่งผลกระทบกับตัวองค์กร กับตัวหน่วยงานตัวแพร่ขยายออกไปถึงใครได้บ้าง แล้วก็พูดถึงตัวเรื่องของ SIEM ตัวอุปกรณ์หรือว่าตัว solution ทางด้าน Security Informationและ Event Management นั่นเองนะการรีวิวพวกกฎต่างๆของ SIEM การเขียน rule เพื่อในการตรวจจับเรื่องของ threat การเขียนพวก query ต่างๆนะครับ การวิเคราะห์พวกอีเมล ถัดมาก็พูดถึงการเอาเรื่องของ configuration ตรวจสอบเรื่องของ configuration ที่เปลี่ยนแปลงไป ต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบพวก configuration ที่เปลี่ยนแปลง นอกเหนือจากช่องโหว่แล้ว config เนี่ยก็เป็นคือ config ที่ไม่ปลอดภัยก็ถือว่าเป็นช่องโหว่แบบหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการกำหนดสิทธิ์ที่ไม่เหมาะสม การให้สิทธิ์สูงเกินไปไม่ใช้หลักการพื้นฐานที่เป็นเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยครับ rule ต่างๆของ firewall กฎต่างๆของพวกอุปกรณ์ IPS นะอุปกรณ์ IPS IDS อุปกรณ์ Security เนี่ยเราเอามาเพื่อใช้เรื่องของความปลอดภัย แต่ตัวมันเองก็ต้อง config ให้ปลอดภัยด้วย ถัดมาเป็นเรื่องของความสำคัญของ proactive threat hunting คือการทำ threat hunting เนี่ยมันทำเพื่อที่เราจะได้รู้ตัวก่อน ว่ามันกำลังมี threat เกิดขึ้นในระบบของเรา ก่อนที่มันจะสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงนะครับ พอเราเจอแล้วเนี่ยเราจะได้บริหารจัดการมันในเชิง proactive ก็คือระงับมันก่อนที่มันจะทำอะไรเราได้ มีเรื่องของการทำตั้งแต่สร้างสมมติฐานว่าในระบบของเราเนี่ยอาจจะมี threat เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเรามีจุดไหนบ้างที่เราสงสัยว่ามันอาจจะเกิด threat ขึ้น โดยการไปดู log ดูจาก alert alarm ของอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เข้าไปจัดการสร้างโปรไฟล์ว่า pattern มันเหมือนการโจมตีแบบไหนยังไง activity เกิดขึ้นคืออะไร แล้วก็เข้าไปหาวิธีการจัดการโดยอาศัยพวก threat intelligence นะซอสต่างๆ นอกเหนือจากทำเรื่องของ Threat Hunting ทำในเชิงรุกแล้ว Proactive นะครับ ในบางครั้งเราต้องการเครื่องมือในเชิงที่เป็น Automate เพราะว่า threat บางตัวเกิดขึ้นเนี่ยในเวลาไม่นานเนี่ยมันจะทำให้เกิดผลกระทบได้ ถ้าเราใช้วิธี manual ตอบสนองเนี่ยบางทีอาจจะไม่ทันการนะครับ ก็ต้องใช้ solution ที่เป็นลักษณะของ Automation นะครับ การเขียนเรื่อง Automate นะครับสคริปต์อะไรต่างๆ อย่างเช่นพวก Runbook Playbook โดยอุปกรณ์พวก SOAR เนี่ยนะครับเข้ามาบริหารจัดการตอบสนองกับ threat หรือ incident ต่างๆ ที่เกิดขึ้น แล้วก็ระงับมันนะครับจัดการมันได้ทันท่วงทีนะซึ่งเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกลถึงขนาดใช้พวกลักษณะของ Machine Learning เรื่องของ AI เข้ามาวิเคราะห์ลักษณะพวกภัยคุกคามต่างๆ แล้วตอบสนองกับมัน ในโดเมนที่ 4 นะครับเรื่อง Incident Response ซึ่งเป็นหน้าที่สำคัญของฝั่งป้องกันฝั่ง Defense นั่นเองนะครับ เมื่อเกิด Incident เกิดขึ้นกระบวนการตอบสนองจะทำอย่างไรบ้าง มันก็จะพูดถึง plan ต่างๆ Communication Plan การประสานงาน แน่นอนเราป้องกันด้วยตัวเราคนเดียวไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีการสร้างเรื่องของแผนการสื่อสารในระหว่างที่ Incident เกิดขึ้น มีใครทำอะไรที่ไหนนะครับ การเขียนรายงานการบันทึกต่างๆ การประสานงานในเชิงของกฎหมายในเชิงของตัว HR นะครับ หรือการประชาสัมพันธ์ข่าวต่างๆ ถัดมาเรื่องของ Incident Response Plan นะครับ เรื่องของแผนต่างๆที่เกี่ยวข้อง ก็ไล่จากนโยบายลงมาเป็นขั้นตอนปฏิบัติ ขั้นตอนปฏิบัติของ Incident Response Plan ก็จะแบ่งออกเป็นหลาย ๆ ขั้นตอนเริ่มตั้งแต่การเตรียมนะครับ preparation นะครับ หลังจากเตรียมแล้วก็มีการตรวจจับและวิเคราะห์ detect and analysis การกักกันทำ containment นะครับ การลบจัดการพวกเพจเทต่างๆ รวมถึงการกู้คืน รวมไปถึงหลังจากที่เราจัดการแล้วเนี่ย activity หลังจากนั้นเราทำอะไรนะครับ มีการเก็บรักษาหลักฐานนะครับ มีการทำ lesson learn ทำ KM เอาไว้เรียนรู้เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็นกระบวนการในเชิงป้องกันแล้วก็คือการวิเคราะห์หา potential IOC หรือ indicator of compromise ก็คือไปหาดูว่าในระบบของเราเนี่ยมันมีสัญญาณเตือนอะไรไหมว่าระบบเรามันโดน compromise ไปแล้วจริงๆไม่ผมพูดผิดนะครับไม่ได้เชิงป้องกัน เป็นเชิงตรวจจับว่าระบบเราเนี่ยมันโดน compromise ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะเกิดในกรณีที่เราโดนจัดการไปแล้วนะ เครื่องบางเครื่องหรือระบบบางระบบเนี่ยถูกโจมตีไปเรียบร้อยแล้ว แต่เราจะรู้ได้ยังไงนะครับ เราก็ต้องมีเรื่องของ indicator of compromise เครื่องไม้เครื่องมือวิธีการตรวจสอบนะครับ อะไรเป็นตัวบ่งบอกได้บ้างว่าโดน compromise ไปแล้ว ในเชิงของ network ในเชิงของ host นะครับ ในเชิงของตัวแอปพลิเคชัน IOC มีอะไรบ้าง หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเรามี compromise เกิดขึ้นในระบบ สิ่งที่เราต้องทำเมื่อเราตรวจเจอนะครับ ก็คือต้องเก็บหลักฐาน เก็บหลักฐานเพื่อตามหาคนผิดตามหาคนกระทำแล้วก็เพื่อใช้ในการป้องกันเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกในอนาคตนั่นเองนะครับ เขาก็พูดถึงการเทคนิคในการทำ digital forensic เบื้องต้น ใช้เครื่องมืออะไรบ้าง พวก Network Capture หรือว่าการ cap พวกข้อมูลที่ฝั่งของ Endpoint พวก mobile นะครับ ข้อมูลที่อยู่บนคลาวด์ข้อมูลที่อยู่บน VM รวมไปถึงกฎหมายต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง กฎหมายที่เอาผิดเรื่องของคนทำอย่างบ้านเราก็จะเป็นพรบคอมพิวเตอร์นะครับ พูดถึงเรื่องหลักฐานต่างๆ แล้วก็ในโดเมนที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องของ compliance and assessment อันนี้ในกรณีที่หน่วยงานเราเนี่ยต้องปฏิบัติตามระเบียบหรือว่ามาตรการหรือมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆ เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้มาตรการมาตรฐานความปลอดภัยที่เราต้องทำตามเนี่ยเราทำได้ครบถ้วนหรือเปล่า เรามีขาดตกบกพร่องตรงไหนไหมนะครับก็ต้องมาไล่ดูว่าไอ้ compliance ต่างๆ พวกนี้มีอะไรบ้าง ข้อที่ 1 เขาก็พูดถึงเรื่องของ data privacy and protection ความสำคัญก็คือข้อมูลส่วนบุคคล ความสำคัญมันคืออะไร มันมีอะไรบ้างนะครับ ใครเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ การเก็บรักษาหลักฐานทำยังไง แล้วก็วิธีการป้องกันทำยังไง การทำ data masking การทำ tokenization พวกนี้ก็เป็นเรื่องของ data privacy protection ถัดจาก data privacy ก็จะมาในเรื่องของความเสี่ยงในระดับองค์กร เรื่องบุคคลไปแล้วก็เป็นความเสี่ยงขององค์กรนะการลดความเสี่ยงในระดับขององค์กรใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะ ต้องไล่มาตั้งแต่ Business Impact Analysis นะครับ การทำ Risk Identification การทำ Risk Calculation เพื่อไล่ลำดับความสำคัญของความเสี่ยง แล้วก็ไล่ลำดับของการตอบสนองอย่างถูกต้อง การทำ System Assessment ตัวระบบของเราเองเนี่ยมีความ comply ขนาดไหนนะครับ comply ตามมาตรฐานความปลอดภัยขนาดไหน มีการทำ training ในลักษณะของ exercise ก็ได้นะครับ Red Team Blue Team White Team แล้วก็รวมไปถึง Supply Chain ทั้งหมดของเรา ก็คือพวก Vendor พวก Supplier ของเรานะครับ คนที่เป็นผู้ให้บริการเรานั่นเอง ถัดจากเรื่องของตัว Organization Risk แล้วนะครับ ในมุมต่างๆ คราวนี้มาพูดถึงในภาพใหญ่ก็คือเรื่องของ Framework เราเอา Framework มาตรฐานระดับที่เป็นมาตรฐานสากลมาใช้ใน Sec Plus ก็จะพูดถึงสิ่งพวก Risk Management Framework ของ NIST อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ Policy Procedure นะครับ Code of Conduct นะครับ เรื่องของ Acceptable Use Policy Password Policy ซึ่งหน่วยงานของเราหรือองค์กรทุกองค์กรเนี่ยควรจะมีการเขียนสิ่งต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมาเป็นมาตรฐาน โดยอ้างอิงกับมาตรฐานที่มันเป็นมาตรฐานสากล ซึ่งในเนื้อหาของ CySA+ เนี่ยก็จะบอกสิ่งต่างๆ พวกนี้นะครับว่ามีอะไรสำคัญและจำเป็นบ้าง Control Type มีอะไรบ้าง อันนี้เอามาพูดถึงในหน่วยนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของกระบวนการ Audit เรื่อง Compliance เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องการ Audit แน่นอน เพราะว่าเขาจะต้องมา Audit ดูว่าเรา Comply ตาม Compliance หรือ Regulatory ต่างๆ หรือเปล่า แล้วก็ในตอนท้ายๆของ CISA Cyber Security Analyst Plus เนี่ยก็จะมีพวกคำศัพท์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอันนี้ก็ต้องเข้าใจและต้องรู้จักมันโดยส่วนใหญ่นะครับ ผมย้ำว่าโดยส่วนใหญ่ ซึ่งบางตัวเราอาจจะไม่เคยจับไม่เคยทำแต่ว่าพอเราไปประเมินสิ่งต่างๆ เหล่านี้เราไปวัดเรื่อง CySA+ เนี่ยเราต้องเข้าใจนะเพราะมีศัพท์เฉพาะของมันพอสมควรเลยทีเดียว ก็ใน part ของ CySA+ ก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับผม
จบลงไปแล้วนะคะกับ EP ที่ 8 นี้กับตัว cert ที่มีชื่อว่า CompTIA CySA+ Plus ต้องขอขอบคุณอาจารย์สนั่นมาก ๆ เลยนะคะ ที่ได้มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมให้ได้หายสงสัยกัน สุดท้ายนี้ถ้าหากคุณผู้ชมมีคำถามที่ต้องการสอบถามเกี่ยวกับตัว cert CySA+ Plus สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ Facebook EASTGATE TECH ของเราค่ะ และอย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube EASTGATE TECH ของเราเอาไว้นะคะ เพื่อใน EP หน้า cert ตัวไหนที่เราจะนำมาเปิดท้ายขายอาจจะถูกใจคุณก็เป็นได้ และถึงเวลาอันสมควรแล้วทางทีมงาน EASTGATE TECH ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ